ของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์การเงินระยะนี้โชคยังไม่เข้าข้างคุณเลย ถ้าเสี่ยงดวงตอนนี้ลุ้นรับเอาได้เลย เรื่องของการงานตอนนี้งานที่คุณทำประจำอยู่ก็จะสำเร็จไปด้วยดี ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายทั้งนั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักนอกจากจะรักกันมากแล้ว ยังช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวให้ครอบครัวอีกด้วย คนโสดตอนนี้หัวใจของคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะจะมีคนที่เหมาะสมเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้รายจ่ายเข้ามารัวๆทำให้เก็บเงินได้ยากหน่อย เรื่องของการงานพอก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆ เจอโชคเจอลาภเจอบุญวาสนาที่ดีทำให้คุณมีงานทำและประสบความสำเร็จมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักจะมีโอกาสได้พัฒนาความรักของคุณก้าวไปอีกขั้น ส่วนคนโสดจะมีคนดีๆแวะเวียนมาและทำความรู้จักทำให้หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามามากมาย ส่วนใหญ่จะได้มาจากการทำงานล้วนๆ เรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจค้าขายออนไลน์ หรือทำเป็นพนักงานออฟฟิศหรือจะเป็นอาชีพอิสระต่างคนก็จะพบแต่ความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีเลิศ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักทุกๆอย่างตอนนี้มีความสุขไปหมดอิ่มเอิบใจทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้จะไม่หวานกันมากแต่ความรักมั่นคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสดตอนนี้ช่วงต้นปีคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินโชคดีกำลังจะเข้ามาไม่ว่าคุณจะขยับขยายจะทำอะไรก็ได้ มีรายได้เข้ามามากมายก่ายกอง เรื่องของการงานตอนนี้นอกเหนือจากคุณจะทำงานดีแล้วมีผลตอบรับดีแล้วเจ้านายรักและให้งานรัวๆแล้ว คุณก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักจะมีเรื่องขัดข้องขัดใจกันบ้าง แต่สุดท้ายก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ส่วนคนโสดตอนนี้จะได้พบเจอกับใครบางคน แต่ค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้โชคใหญ่หล่นทับคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองใช้มีบ้านมีคอนโดมีรถ เรื่องของการงานตอนนี้เริ่มมองเห็นความสมหวังความสำเร็จของคุณบ้างแล้ว อะไรที่คุณพยายามมานานผลลัพธ์ดีขึ้นมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเป็นคู่รักที่รักกันมาก แต่รักกันตอนนี้เป็นของกันและกันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนคนโสดพออยู่เฉยๆก็ไม่มีใครเข้ามาเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาก็ทำให้หัวใจของใครหลายๆคนหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้คุณมีรายได้เข้ามามากมายมหาศาล จากกิจการงานที่คุณทำอยู่ เรื่องของการงานช่วงนี้ยังต้องทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยอย่างต่อเนื่อง ขอให้คุณสู้และอดทนต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความอึดอัดใจในบางเรื่องไม่สบายใจ ควรหาเวลาคุยกันปรับความเข้าใจกันบ้าง ส่วนคนโสดแม้ว่าคุณจะโสด แต่ที่จริงแล้วคุณจะมีคนเข้ามาแอบปลื้มโดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน หากเงินของคุณตอนนี้ที่ผ่านมาคุณเคยลงทุนลงแรง แล้วงานอะไรที่คุณทำไว้ตอนนี้ผลตอบแทนแบบรัวๆ เรื่องของการงานดวงการงานของคุณดวงชะตาของคุณดังเปรี้ยงปร้างทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ทุกอย่างไปด้วยดี ส่วนคนโสดตอนนี้โสดสนิทแบบไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ